กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์นะคะแล้วก็ได้มอบถุงยังชีพค่ะให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อตรวจติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและเยี่ยมเยียนประชาชนโดยนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินตรวจภูมิประเทศทางอากาศพื้นที่ตำบลโยธกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อดูการสร้างคันกั้นน้ำระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและประชาชนจากนั้นเดินทางไปโรงเรียนดาราจรัสอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเยี่ยมเยียนพบปะและกล่าวให้กำลังใจแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยพร้อมมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวนสองรายโดยมีนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรารายงานสถานการณ์พื้นที่ประสบอุทกภัยค่ะ หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะได้นั่งรถยนต์บรรทุกขนาด สอง ตันแบบ เอฟ ที เอส ไปยังบริเวณสามแยกตำบลปากน้ำและเดินลุยน้ำตรวจเยี่ยมประชาชนพร้อมแจกถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะยังได้กล่าวว่าได้มีการบินตรวจภูมิประเทศทางอากาศพื้นที่ตำบลโยธกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อดูการสร้างคันกั้นน้ำระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรซึ่งในส่วนนี้จะช่วยแบ่งเบาน้ำในบางพื้นที่เรียกว่าจะเร่งแก้ไขปัญหาให้แก่พี่น้องประชาชนในส่วนของการระบายน้ำนั้นนะคะก็จะเร่งอย่างเต็มที่โดยขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทางรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาเป็นจุดๆโดยเฉพาะพื้นที่สำคัญสำคัญคงจะได้มีการกั้นพื้นที่สำคัญและสูบน้ำระบายออกขอให้พี่น้องประชาชนอดทนและทางรัฐบาลจะเร่งดำเนินงานอย่างเต็มที่ ในวันนี้ยืนยันค่ะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนรวมทั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรและภาคเอกชนประชาชนมาร่วมกันในการช่วยกันเพื่อที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในเรื่องของการดูแลเรื่องอาหารน้ำดื่มและยาที่ทางสาธารณสุขหรือหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเข้ามาช่วยเหลือค่ะ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีนะคะยังได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งสำรวจพื้นที่ที่เสียหายเช่นบ้านเรือนหรือไร่นาของพี่น้องประชาชนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงเป็นธรรมขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมจะเข้ามาร่วมในการฟื้นฟูด้วยสำหรับจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับผลกระทบจากอุทกภัยขณะนี้จำนวน สิบเอ็ด อำเภอได้แก่อำเภอพนมสารคามอำเภอบ้านโพอำเภอราชสารอำเภอบางคล้าอำเภอบางน้ำเปรี้ยว อำเภอแปลงยาวอำเภอท่าตะเกียบอำเภอคลองเขื่อนอำเภอเมืองอำเภอสนามชัยเขตและอำเภอบางปะกงพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวนรวม ห้าสิบเก้า ตำบล สี่ร้อยสิบสอง หมู่บ้าน สิบ ชุมชน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งหมื่นห้าพันสิบหก ครัวเรือนราษฎรเสียชีวิต หก ราย วัดได้รับความเสียหาย สี่สิบแปด แห่ง โรงเรียนถูกน้ำท่วม สามสิบสอง แห่ง ถนน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สาย พื้นที่ด้านการเกษตรถูกน้ำท่วมประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสิบสี่ ไร่ พื้นที่ด้านการประมงเสียหาย เจ็ดพันหนึ่งร้อยสาม ไร่ค่ะ สถานการณ์อุทกภัยนะคะ แม้ว่าตอนนี้ในหลายจังหวัดเริ่มที่จะคลี่คลายลงแล้ว แต่ว่าก็ยังคงมีอีกหลายจังหวัดนะคะ ที่ยังได้รับผลกระทบในส่วนของน้ำที่มีมากเหลือเกินนะคะ ในส่วนของศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรค่ะ ก็ได้มีการสรุปตัวเลขความเสียหายนะคะ เฉพาะในส่วนของพื้นที่นาข้าวได้รับความเสียหายกว่า สองล้านไร่ค่ะ นายชาญพิทยาฉิมพาลีอธิบดีกรมการข้าวนะคะได้เปิดเผยภายหลังจากการตรวจพื้นที่นาข้าวที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจังหวัดอ่างทองว่า นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรมีความห่วงใยชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้อย่างมากโดยได้มอบหมายให้กรมการข้าวร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสำนักงานเกษตรจังหวัดและเกษตรอำเภอในพื้นที่ประสบภัยเพื่อเร่งสำรวจพื้นที่เสียหายพร้อมทั้งดูแลชาวนาที่ได้รับผลกระทบเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวนาพร้อมกันนี้กรมการข้าวยังได้มอบหมายให้สำนักเมล็ดพันธุ์ข้าวเตรียมสำรองเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อให้ชาวนาใช้เพาะปลูกหลังน้ำลดประมาณกว่า สองพัน ตันประกอบด้วยพันธุ์พิษณุโลก สอง กข สี่สิบเจ็ด กข สามสิบเอ็ด และสุพรรณบุรี หนึ่ง ค่ะ นอกจากเมล็ดพันธุ์ดังกล่าวแล้วนะคะกรมการข้าวยังได้เร่งดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อเตรียมความพร้อมในฤดูกาลเพาะปลูกต่อไปจำนวน สิบเจ็ดพัน กว่า ห้าหมื่น ตัน ชาวนาท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าสามารถจะสอบถามรายละเอียดนะคะได้ที่กลุ่มบริหารจัดการและพัฒนาธุรกิจเมล็ดพันธุ์กรมการข้าวและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านค่ะ สำหรับชาวนาที่แปลงนาถูกน้ำท่วมนะคะทางกรมการข้าวก็มีวิธีการดูแลนาข้าวอย่างกรณีแปลงนามีน้ำท่วมขังไม่นานหรือท่วมไม่ถึงยอดข้าวและต้นข้าวยังไม่ตายหากสามารถระบายน้ำได้นะคะให้ระบายออกจากแปลงนาให้เหลือ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรและคอยสังเกตลักษณะของต้นข้าวหลังจากน้ำลดลงแล้วประมาณสามวันกรณีข้าวยังไม่ออกรวงหากต้นข้าวยังเขียวอยู่และเพิ่มมากขึ้นในเวลาต่อมายังไม่ต้องใส่ปุ๋ยค่ะแต่ถ้าใบข้าวมีอาการสีเหลืองให้ใส่ปุ๋ยยูเรีย สามถึงห้า กิโลกรัมต่อไร่จะทำให้ต้นข้าวสามารถฟื้นตัวได้ภายใน ห้า วันแต่อย่าใส่ปุ๋ยปริมาณมากเกินไปเพราะจะทำให้มีโรคและแมลงรบกวน ส่วนในกรณีข้าวออกรวงแล้วนะคะให้เร่งระบายน้ำจนแห้งไม่ต้องใส่ปุ๋ยแต่ให้ตรวจดูแลโรคและแมลงถ้ามีก็ต้องกำจัดถามว่าชาวนามีความจำเป็นต้องเร่งเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อหนีน้ำท่วมถ้าเป็นระยะข้าวสุกแก่เต็มที่ชาวนาควรนำข้าวที่เก็บเกี่ยวไปตากอบลดความชื้นโดยเร็วหากข้าวอยู่ในระยะเต็มเมล็ดแต่ยังไม่สุกเต็มที่แนะนำนะคะว่าให้นำข้าวไปทำเป็นข้าวนึ่งหรือข้าวเม่าตามสภาพความเหมาะสมค่ะ ถ้าเป็นกรณีนาข้าวที่ถูกน้ำท่วมขังเป็นเวลานานจำเป็นต้องปลูกใหม่ภายหลังน้ำลดต้นข้าวที่ถูกน้ำท่วมขังอาจอยู่ในระยะการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันเช่นระยะแตกกอระยะตั้งท้องระยะออกดอกหรือระยะเก็บเกี่ยวระยะเวลาในการย่อยสลายฟางข้าวจึงแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นก่อนเตรียมดินปลูกพืชรอบใหม่หากมีฟางข้าวและเศษวัชพืชหลงเหลืออยู่ในแปลงนาควรที่จะคราดเก็บออกไปให้หมดหรือใช้วิธีการไถกลบหมักฟางข้าวและเศษวัชพืชก่อนปลูกข้าวอย่างน้อยเจ็ดวัน หลังการไถกลบหรือว่าปั่นกลบเศษซากต้นข้าวด้วยจอบหมุนและหมักไว้อย่างน้อยเจ็ดวันจึงเริ่มเตรียมแปลงปลูกพืชใหม่ สิ่งสำคัญนะคะควรเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ทันการปลูกรอบใหม่และใช้พันธุ์ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงเพื่อให้ทันรอบการเก็บเกี่ยวต่อไป หลังจากน้ำลดก็มักจะพบกับศัตรูพืชนะคะเช่นหนอนกระทู้คอรวงหนอนกระทู้กล้าหรือว่าโรคไหม้และโรคขอบใบแห้งซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียแนะนำให้ชาวนาทำความสะอาดบริเวณพื้นที่นาและคันนาโดยกำจัดวัชพืชเพื่อไม่ให้เป็นพืชอาศัยของหนอนกระทู้คอรวงและหนอนกระทู้กล้าใช้สารชีวพันธุ์นะคะได้แก่เชื้อราไตรโคเดอร์มาสำหรับป้องกันโรคและเชื้อราบิวเรียสำหรับป้องกันแมลงหากระบาดรุนแรงก็ให้ใช้สารเคมีตามคำแนะนำค่ะ ทางด้านของรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะก็ได้เตือนค่ะบรรดาปศุสัตว์ในจังหวัดศรีสะเกษนะคะว่าให้ตุนพืชอาหารสัตว์เอาไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะรองรับกับพายุนารีค่ะ ที่วัดบ้านโพนทรายตำบลหนองบัวอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะนายสัตวแพทย์ธนิตอเนกวิทย์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ได้เป็นประธานในการมอบเสบียงสัตว์ประกอบด้วยหญ้าแห้งอัดฟ่อนสำหรับโคกระบือจำนวน สี่พัน กิโลกรัมหญ้าแห้งสำหรับสัตว์จำนวน ห้าพัน กิโลกรัมและชุดเวชภัณฑ์จำนวน สองร้อย ชุดให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในด้านปศุสัตว์โดยมีนายณรงค์ศักดิ์พลศักดิ์นายอำเภอกันทรารมพร้อมด้วยนายสัตวแพทย์นันทเวโรจน์บูชาพัฒน์ปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษข้าราชการในสังกัดกรมปศุสัตว์ตลอดจนประชาชนในพื้นที่มาให้การต้อนรับค่ะ ในโอกาสนี้นะคะทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษได้ประสานความร่วมมือกับปศุสัตว์อำเภอกันทรารมนำทีมสัตวแพทย์ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนโคกระบือและบริการทำหมันสุนัขและแมวฟรีให้กับประชาชนชาวอำเภอกันทรารมเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่โดยมีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงมาให้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ นายสัตวแพทย์ธนิตได้บอกด้วยนะคะว่าในด้านของการช่วยเหลือประชาชนในขณะนี้ทางกรมปศุสัตว์ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงให้การช่วยเหลือเกษตรกรและสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมพร้อมทั้งแจกจ่ายเสบียงอาหารและเวชภัณฑ์ตามพื้นที่ประสบภัยและยังมีการจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ซึ่งหลังจากสถานการณ์น้ำเริ่มลดลงแล้วนั้นนะคะก็จะได้มีการลงพื้นที่สำรวจว่ามีพืชได้รับความเสียหายเท่าใดหรือสัตว์ได้รับความบาดเจ็บล้มตายและสูญหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมมากหรือไม่เพื่อประเมินความเสียหายและดำเนินการเรื่องการชดเชยเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมตามขั้นตอนต่อไปค่ะ นายสัตวแพทย์ธนิตนะคะยังได้กล่าวต่อไปด้วยว่าสืบเนื่องมาจากตอนนี้พายุนารีเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามแล้วนะคะและวันนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยซึ่งส่งผลให้จังหวัดศรีสะเกษได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับสาธารณภัยเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ควรจัดทำเสบียงอาหารสัตว์ไว้เพื่อไม่ให้สัตว์ขาดแคลนอาหารและมีร่างกายที่สมบูรณ์เพราะหากสัตว์ขาดแคลนสารอาหารจะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วยและล้มตายได้ง่ายซึ่งอาจเป็นเหตุให้เกษตรกรต้องสูญเสียรายได้อย่างไม่จำเป็น จังหวัดศรีสะเกษนะคะมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง อำเภอ สองร้อยสี่ ตำบล สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ประสบอุทกภัยทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตำบล หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ หมู่บ้าน และ สิบห้า ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษราษฎรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ไร่ค่ะ สำหรับในเขตพื้นที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษสาเหตุที่สถานการณ์น้ำท่วมลดลงช้ากว่าพื้นที่อำเภออื่นๆเนื่องจากเป็นอำเภอที่อยู่ปลายน้ำซึ่งจากการสำรวจเบื้องต้นมีเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้รวมทั้งสิ้น สอง ตำบล สี่ หมู่บ้านมีเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด รายสัตว์เลี้ยงที่ได้รับผลกระทบมีโค สี่ร้อยสี่สิบห้า ตัว กระบือ เจ็ดสิบสอง ตัว สุกร หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัว เป็ด สี่ร้อยยี่สิบสอง ตัว และไก่จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ตัว รวมสัตว์ที่ได้รับผลกระทบทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ตัว ซึ่งทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเฉพาะหน้าไปแล้วค่ะ ทางด้านของกรมชลประทานนะคะก็ได้เตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะให้รับมือกับสถานการณ์ฝนที่จะตกหนักหลังจากนี้ค่ะ ศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกรมชลประทานได้เปิดเผยนะคะว่าเนื่องจากขณะนี้ในพื้นที่ภาคใต้ได้เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วโดยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าสู่ภาคใต้รวมทั้งจะมีร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบนตอนกลางและภาคใต้ตอนล่างตามลำดับ ลักษณะดังกล่าวนี้นะคะจะส่งผลให้พื้นที่ภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ซึ่งจะส่งผลต่อปริมาณน้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำต่างๆเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์กรมชลประทานจึงให้โครงการชลประทานทุกโครงการในพื้นที่ภาคใต้ ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดพร้อมกับวางแผนบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำและระบบชลประทานต่างๆโดยการพร่องน้ำให้มีพื้นที่รองรับปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมารวมทั้งการเตรียมเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ไว้ในพื้นที่เสี่ยงภัยที่พร้อมจะทำงานและให้การสนับสนุนการเร่งระบายน้ำได้อย่างทันเหตุการณ์ด้วย ไปกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็มีการเตรียมการรับมือกับน้ำไหลหลากในลำน้ำชีนะคะเนื่องจากอิทธิพลของพายุนารีค่ะโดยมีการคาดการณ์นะคะว่าถ้าหากว่ามีการน้ำล้นตลิ่งขึ้นมาก็จะมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดสามอำเภอด้วยกันค่ะ นายสุวิทย์สุบงกฎผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้เปิดเผยว่าได้มีการเรียกประชุมในอำเภอห้าอำเภอประกอบด้วยอำเภอยางตลาดอำเภอฆ้องชัยอำเภอร่องคำอำเภอกมลาไสยและอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะคะและเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเตรียมตัวรับมือกับน้ำหลากมหาศาลที่ไหลมาจากจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดขอนแก่นซึ่งพื้นที่ในบริเวณนี้นะคะมีประชาชนอาศัยติดกับลำน้ำเปล่าลำน้ำพานโดยเฉพาะลำน้ำชีสามอำเภอประกอบด้วยอำเภอกมลาไสยอำเภอร่องคำและอำเภอฆ้องชัยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้วิทยุสั่งการให้ผู้บริหารท้องถิ่นเฝ้าติดตามน้ำที่คาดว่าจะผ่านลงลำน้ำชีในอีก สามถึงสี่ วันนี้พร้อมกับสั่งการให้กรมชลประทานจัดหาเครื่องสูบน้ำและเปิดประตูระบายน้ำบริเวณลำน้ำชีเพื่อให้น้ำที่มีอยู่ไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วนายสุวิทย์สุบงกฎนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ยังได้กล่าวถึงความเสียหายจากอิทธิพลพายุฝนที่ผ่านมาทำให้ถนนมากกว่า สองร้อย สายได้รับความเสียหายซึ่งกำลังสั่งการให้สำรวจเพื่อทำการซ่อมแซมแต่เนื่องจากอิทธิพลของพายุนารีซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกในระยะนี้ประกอบกับมวลน้ำหลากจากลำน้ำชีเกรงว่าจะเกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันทุกพื้นที่จึงต้องเตรียมการรับมือทั้งนี้ขอเตือนประชาชนให้ระวังปัญหาน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งในระยะนี้ไม่ควรออกหาปลาในลำน้ำชีเพราะอาจเสี่ยงต่อชีวิตเนื่องจากน้ำไหลแรงและเป็นอันตรายได้ค่ะ ไปต่อที่จังหวัดสระแก้วนะคะหลังจากที่น้ำลดค่ะแต่ปรากฏว่าชาวบ้านในละแวกนั้นนะคะก็บอกว่าตอนนี้ต้องหวาดผวาค่ะโดยเฉพาะที่บริเวณคลองพรมนะคะซึ่งอยู่ระหว่างชายแดนประเทศไทยกับกัมพูชาค่ะพบฝูงจระเข้นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าไปจับได้แต่จับได้เพียงแค่สามตัวเท่านั้นส่วนตัวจ่าฝูงก็ยังคงหนีรอดไปได้อยู่ค่ะ ร้อยเอกอภินันท์สงครามชัยผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสองศูนย์หกหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบสองกองกำลังบุรพาได้รับแจ้งจากนางพัชรพันธ์เพิ่มสมบูรณ์ผู้ใหญ่บ้านโคกสะแบงหมู่สี่ตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วว่า มีชาวบ้านพบเห็นจระเข้อยู่ในคลองลึกซึ่งเป็นคลองกั้นพรมแดนไทยเขมรและอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกของหมู่บ้านนอกจากนั้นยังมีชาวบ้านลงไปหาปลาสามารถจับจระเข้ได้สามตัวหลังรับแจ้งจะได้ส่งเจ้าหน้าที่ทหารพรานลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะพบว่าที่บริเวณด้านทิศตะวันออกของบ้านโคกสะแบงหมู่สี่ติดกับคลองลึกคลองกั้นพรมแดนไทยเขมรมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังใช้แหและตะข่ายออกล่าจระเข้โดยมีนายไพศาลเพิ่มพลชาวบ้านตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศสามารถใช้ตะข่ายจับจระเข้ขนาดความยาวจากหัวถึงหางประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรรอบลำตัวประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วยังมีชีวิตอยู่จับได้หนึ่งตัวและยังมีจระเข้ขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่เดียวกันอีกหลายตัวเพราะอุปกรณ์ในการจับจระเข้ในครั้งนี้มีเพียงแหและตะข่ายเท่านั้น นอกจากนั้นนะคะที่บ้านวังมนซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับบ้านโคกสะแบงนายอูแซ่โกชาวตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศก็สามารถใช้แหจับจระเข้ขนาดความยาวจากหัวถึงหางประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรขนาดรอบตัวประมาณ สามจุดห้า นิ้วได้จำนวนสองตัวโดยจับได้ที่หน้าบ้านของตัวเองนั่นเองค่ะซึ่งนายอูแซ่โกได้บอกนะคะว่าหลังจากน้ำลดลงในครั้งนี้รู้สึกจะมีจระเข้ให้ชาวบ้านพบเห็นอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะตนเห็นจระเข้แล้วจำนวนสามตัวขึ้นมาให้เห็นตรงบริเวณหน้าบ้านซึ่งในส่วนนี้นะคะได้ร่วมมือกับลูกน้องใช้แหจับจระเข้ทั้งสามตัวแต่สามารถจับได้เพียงหนึ่งตัวซึ่งเป็นจระเข้ตัวเล็กส่วนตัวใหญ่ที่มีความยาวประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรจับไม่ได้เพราะจระเข้ตัวใหญ่สามารถฉีกแหจนขาดและหลบหนีลงน้ำลึกไปได้ สำหรับจระเข้ที่จับได้จำนวนสองตัวนั้นนะคะมีพ่อค้าชาวกัมพูชามาขอซื้อในราคาตัวละ สองพัน บาทแล้วแต่ตนไม่ขายจะเก็บไว้เลี้ยงเองค่ะ ทางด้านของเรือเอกอภินันท์นะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่ากรณีที่ชาวบ้านในหมู่สามหมู่สี่ตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศพบเห็นจระเข้และสามารถจับได้จำนวนสามตัวนั้นนับว่าเป็นเรื่องใหม่ของชาวบ้านในพื้นที่เพราะในพื้นที่ดังกล่าวไม่มีชาวบ้านเลี้ยงจระเข้แต่อย่างใดซึ่งจระเข้ที่ชาวบ้านพบเห็นและจับได้นั้นน่าจะเป็นจระเข้ที่หลุดออกมาจากฟาร์มเลี้ยงจระเข้ในฝั่งประเทศกัมพูชามากกว่าเพราะฝั่งประเทศกัมพูชาเคยมีฟาร์มเลี้ยงจระเข้หรือไม่ก็อาจเป็นจระเข้ที่อาศัยอยู่ในคลองลึกซึ่งเป็นคลองกั้นพรมแดนไทยเขมร ซึ่งเคยมีชาวบ้านพบเห็นเมื่อคราวน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ทหารพรานได้ทำการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านในตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วช่วยกันระมัดระวังเวลาที่ลงเล่นน้ำหรือเวลาออกไปหาปลาไม่ควรไปคนเดียวหรือหากพบเห็นจระเข้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือทหารพรานให้ไปช่วยจับจระเข้ได้ทันทีซึ่งขณะนี้ได้ตั้งทีมเฉพาะกิจออกล่าจระเข้ไว้แล้วหนึ่งทีมค่ะ พักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะคะที่มีการออกมาระบุค่ะว่าทำให้ประเทศนั้นเสียหายไปถึง สี่แสน กว่าล้านบาทแล้วค่ะ